ที่สถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมกรมวิชาการเกษตรนะครับผม
ครับ
ครับราคาค่อนข้างจะไม่แพงอีกอย่างก็มันเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยคนไทยคิดไทยทำ
ครับโอ้
ไทยใช้
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราไปส่งรถไถจ้าวกระทิงกันที่กรุงเทพนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทดลองรถกันก่อนนะครับ ทดลองรถกันไปพอเหมาะพอควรแล้ว ก็ไปส่งรถกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับผมกับทีมงานนะครับมีความยินดีที่มีโอกาสนะครับเดินทางมาส่งรถไถนะครับจ้าวกระทิงนะครับ
ครับ
ให้กับเอ่อคุณลูกค้าไม่ทราบคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรเอ่ย
อ่าผมอานนท์ครับ
ครับพี่อานนท์เอ่อไม่ทราบพี่อานนท์อยู่ที่ไหนเอ่ย
ครับ ก็ผมทำงานอยู่ที่สถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมกรมวิชาการเกษตรนะครับผม
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เอ่อกรมวิชาการเกษตรอยู่ที่กรุงเทพเนาะ
ใช่ ครับตอนนี้อ่าหน่วยงานอยู่ที่อ่าบริเวณมหาลัยเกษตรบางเขนนะครับผม
ครับผม ก็วันนี้มีความยินดีมากเลยนะครับที่มีโอกาสมามามาหาพี่อานนท์
ครับ ครับ
แล้วอ่าขออนุญาตใช้เวลาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ
ได้ครับผม
อ่าไม่ทราบว่าพี่อานนท์ไปรู้จักตัวรถมาจากช่องทางไหนเอ่ย
ก็อย่างแรกเลยก็ติดตามทางช่องทางอาออนไลน์ก็อย่างเช่น YouTube Facebook อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะดู
ครับผม
Facebook เป็นหลักเพราะว่าใน Facebook ก็จะมีคลิปวิดีโอต่างๆครับของเจ้ากระทิงอ่า
ครับผม ครับมีข่าวสาร ครับผม
โปรโมทอยู่ค่อนข้างจะเยอะครับ
ครับ ครับแล้วอ่ะอะไรที่ทำให้พี่อานนท์สนใจดูข้อมูลตัวนี้แล้วทำให้เลือกตัวนี้ครับ
ก็อย่างแรกเลยครับก็ ผมจะเอามาใช้ในงานไร่มันสำปะหลังก็ดูตัวนี้ว่ามันอ่าเครื่องยนต์ต้นกำลังเนี่ยมัน
อ๋อ
match กับการเอาไปกำจัดวัชพืช
อืม
อ่าในไร่มันสำปะหลังของเกษตรกรนะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมันอ่าราคาค่อนข้างจะไม่แพงเกษตรกรเนี่ยสามารถเอาไปดัดแปลงหรือพัฒนาต่อยอด
ครับ อืม
ใช้งานต่างๆเกี่ยวกับการเกษตรได้ครับผม
ครับครับ อืมครับก็คือคิดว่าอาจจะมีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอีก
ใช่ ใช่ครับผม
ในอนาคตครับผม
และอีกอย่างก็มันเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยคนไทยคิดไทยทำ
ครับ ครับโอ้โอ้เยี่ยมเลยครับ
ไทยใช้ครับผมอ่าครับผม
ครับก็วันนี้ผมกับทีมงานต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่อานนท์มากเลยนะครับที่
ครับ ครับ
มั่นใจแล้วก็เลือกใช้รถไถมาจากทางเกษตรพัฒนานะครับ
ครับผม
ขอให้พี่อานนท์อ่าโชคดีนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้ว สามารถเอามาวางประกบคู่กับโครงรถไถจ้าวกระทิงได้ครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทีมช่างของทางสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรม ที่ร่วมแรงร่วมใจกันกับทีมงานจ้าวกระทิง แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดลองรถพร้อมแนะนำการใช้งานเบื้องต้นกันครับ ขอบพระคุณที่รับชมผลงานจากทางเราครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ